สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ หลังจากที่เงียบหายไปนะครับ ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่ สิบหกทับสามทับหกเจ็ด นะครับ ก็เป็นสูตรมาครบสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ลงครั้งที่สอง ซึ่งผมก็จะทำคลิปแยกในการประกบคู่อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับสูตรต่างๆก็ทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปหลายสูตรแล้วนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็ยึดเอาสูตรนั้นเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ได้รวบรวมสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ซึ่งเลขเก้าก็ออกล่างออกบนออกล่างออกบน ออกล่างแล้วก็มาออกบนนะครับ ดูสถิติออกแปดเก้าล่างงวดถัดมามาออกเจ็ดเก้าบนงวดถัดไปไปออกศูนย์เก้างวดถัดมามาออกเก้าห้างวดล่าสุดก็ออกเจ็ดเก้านะครับ ล่างบนล่างบนล่าง วันที่สิบหกทับสามทับหกเจ็ดก็รอผลออกนะครับว่าจะขึ้นบนอีกไหมเลขเก้าก็มาบ่อยนะครับ สงสัยคงชอบมานะครับเลขเก้าส่วนจะมาหรือไม่นั้นก็รอผลออกนะครับ วันที่ สิบหกทับสามทับหกเจ็ด นะครับ ก็ดูสถิติตัวเลขนะครับ ต่อไปก็ดูวิธีการคิดคำนวณสูตรหลักหน่วยบนนะครับ หรือห้าตัวเลขนี้ก็ถ้าเป็นชุดวินก็มาได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ก็จะใช้หลักร้อยบวกหน่วยบนนะครับ แล้วก็ไปขยายตัวเลขโดยใช้เลขคงที่บวกเก้าบวกเก้าบวกสามบวกสี่นะครับ ตรงนี้หลักร้อยคือห้าบวกด้วยหลักหน่วยบนคือสี่นะครับห้าบวกสี่เท่ากับเก้าก็นำเลขเก้าเป็นตัวเลขแรก จากนั้นก็เก้าไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบแปดลงท้ายแปดเอาเลขแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดลงท้ายเจ็ดเอาเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์จากนั้นศูนย์ไปบวกสี่คงที่สีน้ำตาลก็เป็นสี่นะครับห้าเลขมาครบสองตัวนะครับหรือว่าสูตรหน่วยบนนี้ก็ทำได้เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ ซึ่งวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกเจ็ด ออกหนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า สองตัวล่างออกหกหนึ่งก็เข้าหลักหน่วยบนคือเลขเก้านะครับ ในตำแหน่งแรกเลยนะครับ สำหรับสูตรวินก็ คือจับตั้งแต่ตัวแรกไปถึงตัวที่ห้านะครับก็จับเป็น เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ถ้าเบิ้ลก็เป็น เก้า เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ นะครับก็จะเข้าคู่ชุด คือ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นชุดวินได้นะครับห้าเลขนี้ก็มาครบสองตัวบนล่างบ่อยนะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลขเก้านะครับ ก็มาครบทั้งเจ็ดและเก้านะครับ ในสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรแต่ละสูตรก็ มีวิธีคิดที่แตกต่างกันไปนะครับก็ส่วนมากผมก็จะนำรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายสองตัวนำมาคิดคำนวณนะครับโดยการใช้เลขคงที่ในแต่ละ การคิดคำนวณนั้นก็จะออกแบบโครงสร้างสูตรตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเลขก็มาจริงตามผล ที่ ทำได้นะครับซึ่งก็ คงจะพิสูจน์เห็นผลงานในหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับก็ เข้าจริงแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนที่ตัวเลขจะออกทุกครั้งนะครับ ไม่มีแม่นหลังหวยออกนะครับ ถ้าสูตรไหนที่หลุดก็บอกว่าหลุดนะครับสูตรไหนที่เข้าก็บอกว่าเข้านะครับ ก็คำนวณในงวดต่อไปก็นำหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนำมาตั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างหนึ่งก่อน งวดก่อนมาตั้งนะครับโดยใช้หลัก ร้อยบวกหน่วยบนนะครับตรงนี้หลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยบนคือเก้า เก้าบวกเก้าก็เท่ากับสิบแปดนะครับลงท้ายแปดก็เลขแปดเป็นตัวเลขแรกจากนั้นแปดบวกเก้าก็เท่ากับสิบเจ็ด ลงท้ายเจ็ดก็เลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกลงท้ายหกเอาเลขหก หกบวกสามก็เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับสิบสามลงท้ายสามเลขสามนะครับ ซึ่งงวดวันที่หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดออกหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม สองตัวล่างออกศูนย์เก้า ก็เข้าหลักหน่วยบนคือเลขสามนะครับ ส่วนประกบคู่ชุดวินห้าตัวเลขมาครบสองตัวบนและล่างก็คือแปด เจ็ด แปด หก แปด เก้า แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สาม หก เก้า หก สาม เก้า สาม ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นแปด แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้า สาม สามนะครับก็จะเข้าคู่ชุดสองตัวบนคือหก สามนะครับ มาครบสองตัวบนนะครับห้าตัวเลขนี้ ถ้าจะเป็นคู่ชุดวินนะครับ ซึ่งผมก็จะทำแยกวิดีโอให้ดูเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ ซึ่งล่าสุดก็เข้าคู่ชุดวิน สองตัวเลขก็คือเจ็ดเก้านะครับ ออกสองตัวล่างนะครับเจ็ดเก้าในงวดที่ผ่านมา ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับนำหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามศูนย์เก้านำมาตั้งนะครับโดยใช้หลักร้อยบวกหน่วยบนตามตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงนี้หลักร้อยคือศูนย์หลักหน่วยบนคือสามนะครับก็นำศูนย์บวกสามก็เท่ากับสามก็ได้เลขสามเป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้นสามไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบสองลงท้ายสองก็เลขสอง สองไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะครับ ห้าเลขมาครบสองตัวนะครับทั้งบนและล่างนะครับถือว่าเป็นสูตรหน่วยบนซึ่งวันที่ สิบหกทับศูนย์สองทับ หกเจ็ดนะครับออก เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า สองตัวล่างออก สี่สามนะครับในงวดนี้ หลักหน่วยบนไม่มานะครับเลขห้าไม่มีนะครับก็หลุดนะครับในงวดนี้ ส่วนคู่ชุดวินก็จะไปเข้าคู่ชุดสี่สามนะครับสามสอง สามหนึ่ง สามสี่ สามแปดก็เข้าคู่ชุดคือสามสี่ สี่สามนะครับ ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับก็นำเก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ สามนะครับนำมาตั้งนะครับซึ่ง สูตรนี้ก็ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า ตามตำแหน่งนะครับก็เข้าหลักหน่วยบนคือเลขสามนะครับออกหกศูนย์สาม หลักร้อยคือสามบวก หลักหน่วยบนคือห้า สามบวกห้าก็เท่ากับแปดนะครับได้เลขแปดเป็นตัวเลขแรก จากนั้นแปดไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบเจ็ดลงท้ายเจ็ดเอาเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเก้าก็เท่ากับสิบหกลงท้ายหกก็เลขหก หกบวกสามก็เป็นเก้า เก้าบวกสี่ก็เท่ากับสิบสามลงท้ายสามก็เลขสาม ซึ่งวันที่หนึ่งทับศูนย์สามทับหกเจ็ดออกสองห้าสามหกศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดเก้านะครับก็จะเข้า หลักหน่วยบนนะครับก็คือเลขสามนะครับ ตามผลการคำนวณนะครับซึ่งก็เป็นการ ออกแบบสูตรนะครับมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งคู่ชุดวินก็จะเป็นแปด เจ็ด แปด หก แปด เก้า แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สาม หก เก้า หก สาม เก้า สาม เพื่อนก็เป็นแปด แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้า สาม สามนะครับซึ่งก็เข้าคู่ชุด เจ็ด เก้านะครับสองตัวล่างมีเจ็ดและเก้านะครับในห้าตัวเลขนี้ ก็มาครบทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบสูตรนี้ก็ นำไปพิจารณาได้นะครับ ก็สามารถยึดเป็นหลักได้นะครับ ซึ่งผมก็ คิดคำนวณสูตรมานี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมดู ที่มาที่ไปในสูตรการคิดคำนวณนะครับซึ่งบางครั้งก็มา บางครั้งก็ไม่มานะครับก็แล้วแต่ ว่า จะ เดินทางได้กี่ครั้งนะครับสำหรับสูตรต่างๆก็นำสอง ห้า สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด เก้าในงวดล่าสุดนำมาตั้งนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักร้อยบวกหน่วยบนนะครับ ตรงนี้หลักร้อยคือหกหน่วยบนคือสามนะครับก็นำหกบวกสามก็เท่ากับเก้านะครับก็ได้เลขเก้าเป็นตัวเลขแรก จากนั้นเก้าไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบแปดลงท้ายแปดเอาเลขแปด แปดบวกเก้าก็เท่ากับสิบเจ็ดลงท้ายเจ็ดก็เลขเจ็ด เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่ก็ ได้เลขห้าเลขนะครับหน่วยบนมีเก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับที่ทำได้ คู่ชุดวินก็จะเป็น เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่นะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น เก้า เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่นะครับสำหรับ เลขชุดวินนะครับถือว่าห้าตัวเลขมาครบ ทั้งสองตัวบนและล่างนะครับ วันที่ สิบหกทับศูนย์สามทับหกเจ็ด ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลข จะมาครบตามนี้หรือไม่นะครับหรือว่าจะมาหลักหน่วยบนหรือไม่วันที่ สิบหกทับศูนย์สามทับหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับว่าเลขอะไร ออกอะไรนะครับซึ่งผมก็ คิดคำนวณออกแบบสูตรขึ้นมานี้เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ก็รอผลออกนะครับวันที่ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ แนวทางสูตรหน่วยบนสูตรคู่ชุดวินตัวเลขสองตัว บนสองตัวล่างห้าตัวเลขมาครบนะครับ สองตัวบนสองตัวล่างก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติ นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับทางช่อง YouTube we พารวยก็ คิดคำนวณมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่งผมสูตรนี้ผมก็ลงไว้ที่ช่อง ที ดับเบิลยู โอ นะครับหรือว่า ทู พารวยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้บรรยายนะครับก็ใช้เสียงบทเพลงเอานะครับถ้าไม่อยากฟังเสียงผมก็ ใส่บทเพลงเอานะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการบรรยายสูตร ตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตร วิน มาครบห้าตัวเลขมาครบสองตัวบนล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ